เปลี่ยนชื่อเฟสไม่ได้ กดพิมพ์ชื่อแล้วเด้งออก เป็นแบบนี้จะแก้ยังไง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกท่านแก้ปัญหาที่ว่า Facebook ของเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเฟซได้นะคะ เวลาที่เราจะพิมพ์ไปมันก็เด้งออก ถ้าเป็นแบบนี้ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อเฟซนะคะ ให้ไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ ไปที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า รอสักครู่ ไปที่ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี ไปที่ชื่อ ทีนี้นะคะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนชื่อเนาะ ถ้าเราแตะไปเนี่ยมันจะเด้งออก วิธีแก้นะทุกคนให้เราเนี่ยปิดเน็ตของเรา ปิดเน็ตนะคะ โอเค ปิดเน็ตแล้วให้เราเนี่ย พิมพ์ชื่อของเราเข้าไป ชื่อที่เราต้องการจะเปลี่ยน เดี๋ยวน้ำเปลี่ยนชื่อก่อน ชื่ออะไรดีนะ โอเค จากนั้นพอเราพิมพ์ชื่อเรียบร้อยนะคะ ให้เราเปิดอินเทอร์เน็ต เปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีค่ะ หนึ่งนาทีนะคะ ทีนี้พอครบหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย เราค่อยกดไปที่ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง โอเค กดไปเลยค่ะ ทีนี้พอเรากดเข้ามานะคะ ก็จะได้แล้วทีนี้ได้แล้วนะคะทุกคนไม่เด้งแล้ว เขาก็จะให้เราเลือกชื่อว่าเราจะเอาชื่อแบบไหน พอเราโอเคแล้วเราก็ ป้อนรหัสผ่านได้เลยค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อ Facebook ของเราได้แล้วค่ะ และในวันนี้ Raiwin YouTube ต้องขอตัวลาท่าน